หากพระราชปณิธานของพระองค์ท่านคือการสืบสาน รักษาและต่อยอด พวกเราเองก็จะตามรอยพระยุคลบาทของพระองค์ท่าน ทำจิตอาสา ทำความดีด้วยหัวใจ
ครับก็สำหรับความรู้สึกนะครับที่มีต่อกิจกรรมนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับทางกองทัพบกนะครับที่ได้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือในความรู้สึกเลยนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่สนุกนะครับ แล้วก็ได้ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะครับ แล้วก็ได้ช่วยเหลือผู้อื่นไปนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่พวกเราก็ทำด้วยใจนะครับ แล้วก็มีความสุขมากๆเลยครับ
ก็ดีใจ แล้วก็ภูมิใจมาก อ่า ได้เข้าไปช่วย ช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆของเล็กๆน้อยๆที่ ที่ให้ชุมชน อ่า เป็นกำลังใจ กำลังใจให้กับคนที่อยู่ในบ้าน คนที่ คือคน คนแก่ส่วนมาก อ่า อยากให้มีคนดูแล อยากให้คนเข้าไปเยี่ยม สอบถามอะไรก็ช่าง เขาก็ภูมิใจแล้วค่ะ แล้วก็ อ่า ได้ ได้ ได้มีหน่วยงาน อ่า มองเห็นความสำคัญตรงนี้ด้วย ได้เข้าไปในพื้นที่ในชุมชน หลาก หลายๆพื้นที่ก็ได้รับคำชมแล้วก็ อ่า ดีใจจากผู้สูงอายุจากทีมงานของชุมชน เช่น อสมอะไรเขาก็ชื่นชมมาตามหลังมาก็เยอะนะคะ เนาะ จ้ะ ตุกเรียนไต เวลายังเตานานเจ๊ยังเตานานเจ๊ก็เรียนได้
ពីដើមយាយធ្វើការបានគាត់ថ្ងៃវាឈឺដែរណាយាយបានបានមកកន្លះឡើងពីម៉ែ
ทีนี้วันนี้น้องๆทุกคนอยากมาให้กำลังใจตา สุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว หายเจ็บหายป่วยนะคะ จากจากน้องๆทุกคนจ้ะก็ส่งกำลังใจให้ยายเนาะจ้ะจ้ะค่ะสวัสดีจ้า
หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ร่วมสร้างความดี ทำจิตอาสาด้วยหัวใจ
เป็นยังไงโควิดกลัวไหม
กลัวเข็มค่ะ
กลัวเข็มค่ะ
จ้าเพราะเพราะเกิดมาอายุตั้งแปดสิบแปดแล้วไม่ค่อยได้ถูกเข็มค่ะ
ของยายที่ว่าลูกหลานได้ลูกหลานทหารแล้วก็
อ๋อดีแล้วดีแล้วขอบคุณลูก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 
ทางมา นี่นะคะ
พลังนำพาสู่ความสุขใจ